ถึงเวลาหยุดซื้อเพราะตลาดออกแบบมาให้เราขาดทุนได้ทุกวัน ตลาดไม่ได้ออกแบบให้เราได้กำไรทุกวัน อัปเดตราคา Bitcoin ช่วย BNB และ OP มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุน แต่อย่างใดถ้าอยากเข้ามาพูดคุยกันนะครับกับ community เราสามารถทำได้ง่ายนะครับ เพียงแค่เลื่อนจอลงมาข้างล่างครับ มีทั้ง Facebook Line Discord Discord มีวิธีการเข้าร่วมให้ด้วยนะครับ อยากหาความรู้เพิ่มครับ เทคนิควิธีการเทรด อยากเก็บกำไรทำยังไง ไปดูใน playlist เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นเมพนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เลยสำหรับตัวของ Membership เติ้ลปรับสิทธิ์มาให้แล้วนะ ก็เดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ทีนี้สุดท้ายข่าวสุดท้ายนะ ก็เรื่องของนักเรียนคอร์สฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งเติ้ลจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดรับสมัครรุ่นสองนะ ปลายเดือนนี้นะครับ ช่วงสัปดาห์หน้าใครกำลังเล็งคอร์สฟิวเจอร์ที่เติ้ลจะสอนสดนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่คุณมาเรียนกับเติ้ลนะครับ มาแชร์ความรู้กัน สอนจบแล้วจบเลย ไม่ใช่นะครับ วัตถุประสงค์ของผมคือผมอยากมีกลุ่มคนที่เทรดไปด้วยกัน สุดท้ายเราจะเทรดเก่งไปทำไม เราจะเทรดได้เงินได้กำไรไปทำไม ถ้าเราไม่มีเพื่อนในการเทรดแม่งโคตรเหงาอ่ะ จบเรียนจบไปแล้วก็ยังมีกลุ่มใน Discord เฉพาะนักเรียนโดยเฉพาะนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ต้นก็บอกนักเรียนไปนะครับว่าเช้านี้ไม่ใช่คำว่าพักเทรด ไม่ใช้คำว่าพัก ให้ใช้คำว่าหยุด หยุดเลยนะครับ เพราะเรามองภาพกราฟใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้ว คงจะถึงจุดตัว ตอนนั้นส่งกราฟไปประมาณ เจ็ดโมงครับ มันก็เห็นมันดีดขึ้นมาแรงมากแล้วนะ ปรากฏว่าพอเราอยู่ในโลกอนาคตแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เออ จริงว่ะ ตรงที่เราบอกไปเนี่ยคือจุดนี้เลยครับ จุดที่มันแบบมันจะขึ้นมาถึงแนวต้านแล้ว ถ้าเกิดเราเทรดไปไง โอ้โห เจ๊งเลยไหม โอ้โห ลบไปกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ เนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อด้านบนนี้นะ ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กด ยี่สิบเอ็กซ์ ก็พอร์ตแตกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากรอลงเรียนรุ่นสองอยู่ ติดตามในช่วงสัปดาห์หน้าให้ดีนะครับ ไม่ใช่แค่คอร์ส แต่คือ community การที่เราจะอยู่กันไปจนกว่าผมจะเอ่อไปอยู่รอบโลกเข้าป่าแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ กลับมาที่การวิเคราะห์กราฟกันดีกว่านะ เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของ Bitcoin กราฟใหญ่มองลงครับ ยังมองลงอยู่นะ โดยจังหวะที่มองลงเองเนี่ย เรายังไม่ทิ้งโอกาสที่จะเกิดการกลับตัว เพราะมีสัญญาณ bullish divergence ราคาต่ำลง โมเมนตัมนะครับ อาร์ เอส ไอ ไม่ลงตาม ราคาอาจปรับตัวขึ้นตามโมเมนตัมในนี่คือเป็นอีกหนึ่ง scenario ที่เราวางไว้ตราบใดที่มันยังไม่ทำลายสัญญาณกลับตัวภาพ Day ยังสามารถมีมุมมองความกาวได้อยู่ แต่ ตอนนี้ครับ กราฟยังคงลงอยู่นะ กราฟยังคงมองลงด้วย pattern นี้อยู่ โอเคแหละ เมื่อกี้เราเห็น scenario ความกาวไปแล้ว เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ในตลาดขาลงอ่ะ ตลาดเขาก็ยังน่ารักนะ เขาก็ยังมีอะไรมาบอกเราว่า อ๋อ ถ้าเกิดเขาจะขึ้นน่ะ เขาก็ขึ้น เพราะเหตุการณ์นี้แหละ ในความคิดของเติ้ลนะครับ ถ้า Bitcoin มันจะไปนะ มันจะต้องทำลาย pattern เนี้ย แบบปิดแท่งเขียวพุ่งขึ้นไปเลยอ่ะ ไม่ใช่ทิ้งไส้ยาวแบบนี้ครับ มันต้องปิดแท่งเขียวพุ่งขึ้นไปเลยแบบเนี้ย ถึงจะมองขึ้น แต่ปัจจุบันครับ มองตามเทรนด์ มองตามกราฟ ว่าไปตามกราฟ ก็ยังมองลงอยู่โดยล่าสุดเองเนี่ย เขาลงมาแตะตรงนี้ สองสาม ครั้งแล้วก็ยังไม่หลุดครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถ้ามันลงมาเฝ้าดูช่วงตรงนี้หน่อยนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงมา ช่วงเย็นพรุ่งนี้วันจันทร์มันดีดขึ้นต่อ รอทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นตามนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะ ณ ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเชียร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่า กราฟมันเล่นค่อนข้างไม่ง่ายเลยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะ บางครั้งเนี่ยเราก็พยายามหากราฟเทรดทุกวัน แต่อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับ ตลาดไม่ได้ออกแบบให้เราทำกำไรได้ทุกวัน แต่เราสามารถขาดทุนกับตลาดคริปโตได้ทุกวันนะครับ ก็ถ้า Bitcoin มันเทรดยาก มันไม่มีทรงง่ายที่สุด ถ้าอยากเทรด long คือทำยังไง ก็รอมันขึ้นไปก่อนเนี่ยเบรกไปก่อนได้ไหม ถ้าเบรกก่อนเนี่ยกราฟอะไรมันก็อาจจะสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้น แต่ถ้ายังไม่เบรกหน้าที่ของเราคือไม่เสี่ยง ไม่ซื้อรอต่อไปนะครับ นี่คือกราฟ Bitcoin นะที่ยังมองลงอยู่ รอ pattern ต่างๆ รอแรงซื้อรอข่าวต่างๆ เข้ามาต่อไปนะครับ นี่คือตัวของ Bitcoin Ethereum ครับ Ethereum เป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูกันนะสำหรับมุมมองของตัว Ethereum ณตอนนี้นะครับอ่าก็ยังมองเหมือนเดิมนะ ยังมองเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ทั้งภาพ สี่ ชั่วโมงเหมือน Bitcoin มาแล้วแต่เป็นเพียงแค่การ sideway ออกข้างไปอยู่นะครับ เป็นเพียงแค่การ sideway ออกข้างไปอยู่ หรือถ้าเรามองใน pattern ที่ใหญ่กว่านั้นล่ะ เราจะมองแบบนี้ได้ไหมว่า เอ๊ะ ถ้าเรามองใน pattern ใหญ่เลยเนี่ยเฮ้ย Ethereum เนี่ย เราตีในกรอบใหญ่แบบนี้เลย โอเค นัดเราเห็นละ เราเห็นวิธีการเล่น Ethereum แล้ว อ๋อ ตอนนี้ทรงตีภาพใหญ่เลยนะ น่าจะอยู่ใน channel ตรงนี้ อยู่ใน channel ตรงนี้ลงมา อ๋อ เราเข้าใจแล้ว ถ้าเราจะซื้อข้างล่างตรงนี้นะ ถ้าเราจะซื้อข้างล่างตรงนี้ เราพากันไปขายกรอบด้านบนตรงนี้ช่วงประมาณ พันหกร้อย เออ แบบเนี้ยก็เล่นตามเทรนด์อยู่นะ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าทุกคน หรือคุณเนี่ย อยากช้อนซื้อ Ethereum ด้วยเทคนิคต่างๆมากมายด้วยเหตุผลต่างๆ ถ้าจะไปขายเนี่ย จุดที่ทำกำไรก็ช่วง พันหกร้อย หรือขอบบนเส้น trend line ตรงเนี้ย ค่อนข้างน่าสนใจ แต่กราฟในปัจจุบันก็ยัง sideway อยู่ใน กรอบราคาเดิมอยู่ครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กรอบบนครับ ตรงนี้ประมาณ พันสี่ร้อย ยังไม่ไปไหนเลย ณ ตรงเนี้ยผมมองได้หนึ่งอย่างนะ คือถ้าเกิดคุณอยากเข้าซื้อ Ethereum อ่ะ เราตอบตัวเองได้ว่า อ๋อ ฉันเข้าซื้อ Ethereum เพราะว่าเราเห็นสัญญาณกับตัวสัญญาณ bullish divergence นะ เราคิดว่าตลาดมันน่าจะไปต่อละ เพราะว่า divergence เกิดทั้งภาพสี่ชั่วโมง ทางกราฟหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย ถ้าฉันซื้อตรงนี้นะ ฉันยอมแพ้นะครับ ถ้ากราฟลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ ฉันยอมแพ้ แต่ถ้ามันขึ้นไปต่อ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญน่ะ มันคุ้มเสี่ยงไหมล่ะ อ่ะ มันคุ้มเสี่ยงฉันไหม ไปขายที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ อ๋อ ได้ risk reward ratio สองจุดหก เท่า เออ มันคุ้มเสี่ยงว่ะ คุณมองแค่คุ้มเสี่ยงไม่พอนะ คุณจะต้องมองแต่ว่าโอกาสที่จะขึ้นไปถึงตรงนั้นน่ะ มันทำได้ไหม แต่ถ้า ถ้าเป็นเติ้ลนะ เติ้ลก็ยังรู้สึกว่าการที่เราจะตัดสินใจในการซื้อจาก Divergence อย่างเดียวเนี่ย ยังค่อนข้าง โอกาสยังมองได้น้อยนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปถึง อาจจะต้องรอการ break high เนี่ย รอ break high ประมาณ พันสี่ร้อย แล้วค่อย follow buy ตามก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Ethereum ยัง sideway อยู่นะครับ ยัง sideway อยู่ ถ้ามัน sideway แล้วจะลงต่อไปอีกครับ ถ้าจะลงต่ออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ รออยู่ แต่ถ้ามันจะดีดไปเลย พันสี่ร้อย ครับ พันสี่ร้อยหกสิบ นะฮะ พันหกร้อย เป็นแนวต้านรอ Ethereum อยู่นั่นเองนะครับ ต่อมา เป็นตัวของ บี เอ็น บี บี เอ็น บี ก็เป็นหนึ่งตัวที่เราเก็งกันไว้นะว่าตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับ น่าสนใจอย่างไรก็ break pattern ตรงนี้มาแล้วเนาะ break pattern ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ break out ลงมาปึ้ง เป้าราคาเราอยู่ด้านบนตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ในช่วงของประมาณนี้ในในกรอบนี้ครับ เติ้ลว่า บี เอ็น บี นะ มาสักประมาณ สองเก้าห้า น่าจะมาติดละ มาติดแนวต้านกรอบบน ใครซื้อมาตั้งแต่กรอบสามเหลี่ยมตรงเนี้ย run trend ขึ้นมาครับ ถ้ามันไม่เสียทรงนะ run trend ขึ้นมาขายช่วง สองเก้าห้า แบบเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจ และเติ้ลก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกิดคุณตกรถแล้วสำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะ ก็ยังไม่ค่อยเชียร์ให้เล่นนะครับ ไม่ค่อยเชียร์ให้เล่น ยกเว้นคุณมองว่าจุดเนี้ยสำหรับหน้าเทรดของคุณอ่ะ คุณมองว่ามันน่าสนใจอยู่ ก็เข้าตามได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าหน้าเทรดของผมอ่ะ ผมมองว่า ถ้าเข้า ถ้าจะเข้าซื้ออ่ะ เข้าซื้อตั้งแต่ก้อนตรงเนี้ย ถือว่าได้เปรียบละ ถ้ามาซื้อที่ตรงข้างบน สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าเหรียญเนี่ย ก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่แบบ เป็นผมจะไม่เสี่ยงแล้วผมจะรอเหรียญอื่น ให้เล่นนะอย่างเงี้ยดีกว่าสำหรับตัวของ บี เอ็น บี นะ ก็รอลุ้นต่อนะครับ รอลุ้นต่อว่าจะขึ้นไปถึง สองเก้าห้า ไหม โดยมีแนวต้านเล็กๆตรงนี้อยู่ครับ นี่ต้านเล็กๆตรงนี้อยู่ช่วงประมาณ สอง แปดสี่ นะครับ ประมาณ สองแปดสี่ นะ ต้านต่อไป สองแปดสี่ แล้วก็ไปที่ สองเก้าห้า เลยสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ยังไม่มีสัญญาณที่จะ กลับตัวลงแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังพุ่งแรงอยู่นะสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ก็อย่าเพิ่งไปไล่ short นะ เออ ผมก็ คุณอย่าเป็นแบบผมนะครับ กราฟขึ้น short กราฟลงเรา long นะ ทำไมไม่เทรดตามเทรนกันล่ะ ใช่ไหมอ่ะ บี เอ็น บี สรุปนะครับ ต้นยังมองขึ้นอยู่นะ โดยมีเป้านะครับ ที่แนวต้าน สองแปดห้า สองเก้าห้า รอต่อไปนะครับ ตราบใดที่ บี เอ็น บี ไม่ลงมาต่ำกว่าโลของเขาครับ ไม่ลงมาต่ำกว่า สองร้อยหกสิบ ยังสามารถมอง บี เอ็น บี ว่าในภาพเล็กๆนะ มองว่าเขาเกิดการยก high ยก low ในภาพเล็กขึ้นไปแบบนี้ได้อยู่นั่นเองนี่ครับสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ต่อมาเป็นตัวของ OP กันนะครับ OP ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เติ้ลแบกไม้เข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะ เข้าไปที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งแปดหก นะครับ ก็เข้าไม้เล็กไปนะครับ ก็เป็นเข้าไม้ชิงโชคใช่ไหม ที่เติ้ลบอกไปเติ้ลเข้า OP จากอะไร เติ้ลเข้า OP เพราะว่าอ๋อเติ้ลเห็นนะมันมี Divergence มี Divergence ไม่พอนะครับ กราฟมีการ break out เห็นไหม break out ขึ้นมาปุ๊บ break ลงมา retest แล้วมันเด้ง ผมก็เลย follow buy ตามไปหมายหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามันจะสมมตินะว่าหมายเนี้ยมันขึ้นไปไกลมากๆเลย ก็ถือกันเป็นหลักสัปดาห์สัปดาห์หรือเป็นหลักเดือนนะครับ แต่ถ้ามันดิ่งลงมาทำโลที่ต่ำลง หน้าที่ของผมคือยอมแพ้ออกมาก่อนเพราะกราฟมันไม่ขึ้นแล้ว ก็ต้องรีบตัดขาดทุนรีบหนีและค่อยหาจังหวะเข้าใหม่ในอนาคตนะครับ ปัจจุบัน OP เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าขึ้นมาติดแนวต้านนะครับ สองเก้าแปด นะ สองเก้าแปดหก นะครับ สองเก้าแปด ศูนย์จุดสอง ไม่ใช่ ศูนย์จุดเก้าแปดหก นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปดหก ติดต้านนี้อยู่ยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าจะ มูลได้เนี่ยต้องผ่านต้านนี้ก่อน ผ่าน ศูนย์จุดเก้าแปดหก ไปได้เนี่ยก็จะเจอที่ หนึ่งจุดศูนย์หกหก ต่อไปนะครับ ยังไซด์เวย์ออกข้างอยู่ใครอยากตัดสินใจเข้าตรงนี้ลองพิจารณาดูนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดสุดท้ายเงินของคุณที่เข้าซื้อคุณต้องตอบเองให้ได้ว่าคุณเสียกี่บาทนะครับ ยอมเสียกี่บาท จะแพ้ที่ไหน ยอมแพ้เพราะอะไร ยอมแพ้แบบยอมแพ้จริงๆอ่ะ เรายอมอย่างอย่างเติ้ลน่ะเติ้ลตอบได้ว่าเนี่ยที่เติ้ลยอมแพ้ที่ low นี้นะ เพราะถ้าเกิดเขายังทำจุดต่ำสุดใหม่ต่ำกว่าจุด stop loss ของเติ้ลหมายความว่ากราฟยังคงลงต่อคนในตลาดยังมองไม่เห็นโอกาส ยังมองว่ามันเป็นความกลัวอยู่กราฟมันมีแนวโน้มที่จะลงต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าคนจะเห็นโอกาสนะครับ ก็รอกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง เติ้ลว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ยค่อนข้าง ไม่น่าจะมีอีเวนต์อะไรให้เราตกใจนะ เราอาจจะมารออีกทีหนึ่งช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ว่าตลาดจะอาการเป็นอย่างไรต่อนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์โดยหลักกระชาวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ